เลี้ยงไก่แบบรวมฝูงและพ่อพันธุ์ไก่ชนกันต้องแก้ไขยังไง มีหลาย ๆ ท่านนะครับที่เริ่มเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ไก่นะครับ แต่ปัญหาที่เจอก็คือเวลานำพ่อพันธุ์ไก่มาจากฟาร์มอื่นนะครับ และพบปัญหาว่าพ่อพันธุ์ไก่ที่นำมานะครับชนกับไก่ที่มีอยู่ในฝูงนะครับ ซึ่งปัญหานี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกฟาร์มเลยนะครับ อย่าง Smile Farm เองก็เคยเจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราก็เคยลองดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผลปรากฏว่าถ้าเกิดว่าไม่ตายตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยบางครั้งอาจจะตายทั้ง2ตัวเลยนะครับ อันนี้คือจะเป็นปัญหาเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีการที่1นะครับก็คือจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ และก็วิธีที่2ครับก็คือจะเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยนะครับ มาดูวิธีที่ 1 กันก่อนเลยนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือเราแก้ปัญหาแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ นั่นก็คือนำพ่อพันธุ์ไก่ที่เราได้มาเนี่ยแยกพื้นที่เลี้ยงต่างหากนะครับ ก็คือแยกชุดไปเลยนะครับ เราอาจจะนำตัวเมียไปไว้ในพื้นที่นั้นครับประมาณ 5 ตัวนะครับ ก็คืออัตราส่วนผู้ 1 ต่อเมีย5นะครับ ส่วนพื้นที่ในการเลี้ยงครับก็อาจจะใช้ประมาณ2คูณ2เมตรนะครับ อันนี้คือวิธีที่1นะครับ ส่วนวิธีที่2ครับนั่นก็คือเราแก้ที่ต้นเหตุเลยนะครับ สาเหตุก็คือในฝูงของเราเนี่ยก็คือจะมีจ่าฝูงไก่อยู่นะครับ และถ้าเกิดว่าเรานำไก่จากที่อื่นมาครับเขาก็จะปกป้องถิ่นของเขานะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนต้องการนำพ่อพันธุ์จากฟาร์มอื่นเข้ามาในฟาร์มครับ ควรจะนำไก่ที่มีอายุไม่เกิน 5 เดือนเข้ามาเลี้ยงในฟาร์มนะครับ หลังจากที่เขาโตขึ้นมาในฝูงนะครับเขาก็จะไม่มีปัญหาชนกับไก่พ่อพันธุ์จากฝูงนะครับ ถ้าเกิดว่าอายุมากกว่านี้นะครับเขาอาจจะชนกับไก่ในฝูงเราก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนกำลังเจอปัญหาพ่อพันธุ์ไก่ชนกันนะครับ ก็สามารถนำเทคนิคของ Smile Farm ไปปรับใช้ในฟาร์มของเพื่อนได้นะครับ ส่วนเพื่อนท่านไหนมีวิธีการจัดการที่ดีกว่านี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ